ข้าวสาร15 กิโล แล้วก็ถุงยังชีพ เอาว่า ทุกคนร่วมแรงร่วมใจในการ
เอาทีมงานมาช่วยครับ
ใจ ข้าวสาร15 กระสอบไอ้15 กิโล
มาพี่มา
นี่ครับ
ไป
โอเค
ยืนเลย
นี่
มา
นะครับ
ชุดหนึ่งมา
องค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทยนะครับสมาคมแล้วก็ องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี
ข้าวกระสอบหนึ่งแล้วก็นะ
ข้าวสาร15 กิโลท่านผู้ชม
เอาไป
ได้
ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ห้องน้ำมาอย่างช้าแต่วันนี้อาจจะได้เลยมา เนี่ยรับมา
ไหวเปล่าเอาไว้ก่อน เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยว
นี่ไหวหันมา นี่
ยกให้
ได้แล้ว
ครับโอเค
ดีใจยิ้มเลยนะดีใจไหม
ดีใจมากเลยค่ะ
เดี๋ยวไม่ไหวเอาช่วยยกไป
มาหมุนไปไหน
เอายังหรอยังเลยสองบ้านอ่ะ
เดี๋ยวน้อยรับไป
ครับก็ด้วยความห่วงใยนะครับจากท่านพลตำรวจโทจาก กำนันนั้นเป็นเพื่อนกับนะครับกำนันแจ้นะครับซึ่งอดีตนั้นก็เคยเป็นเพื่อนกันนะครับวันนี้ ก็มารับหน้าที่นะครับคนละหน้าที่นะครับก็ถือว่า
เพื่อนพี่ น้องเสือแต่วันนี้เหลือเชื่อทุกอย่างร่วมไม้ร่วมมือนะครับมาดูแลพี่น้องชาวตำบลกระแชง
ก็ต้อง
แม่ก็ไหว แม่ไหวไหมเนี่ยใส่ชุดนอนมาเลย
นะครับพร้อมท่าน รองนายกก็ประสานมาครับ ครับท่านนายกวีระเจริญรอดนะครับคนพูดน้อยแต่คนทำงานนะครับก็เพื่อพี่น้องเรานะครับชาวตำบลบ้านกระแชงที่รักทุกท่านนะครับ
ยกไปดิ กันหมดแล้วกันหมดแล้วกันหมดแล้วไปตัวมา
วันนี้ข้าวสาร15 กิโลแล้วก็ของที่ ช่วยในการ บำบัดทุกข์บำรุงสุขก่อน